Elon Musk ได้ทำให้แฟนๆ Dogecoin กลับมาคึกคักอีกครั้งหลังทวีตถึงหน่วยงาน D.O.G.E Elon Musk ได้ทำให้ตลาดคริปโตคึกคักว่าเดิมโดยทวีตปั่นว่า เริ่มรู้สึกว่าโดมีศักยภาพ โดยโดในที่นี้หมายถึง Department of Government Efficiency D.O.G.E อย่างไรก็ตามราคาโดได้เริ่มพักตัวหลังจากที่พุ่งขึ้นมากกว่า 200%ใน 1 เดือน Elon Musk สร้างกระแสให้กับ Dogecoin ด้วยการทวีตถึง D.O.G.E เมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายน Elon Musk ได้ทำให้ตลาดกลับมาคึกคักอีกครั้งหลังจากทวีตถึงศักยภาพของ Department of Government Efficiency ที่น่าสังเกตคือหลังจากที่ Tesla SpaceX ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งหัวหน้าหน่วยงานรัฐบาลร่วมกับวีรมงโซเมียทวีตนี้ก็ไม่ได้สร้างความประหลาดใจให้กับคนทั้งประเทศ กระทรวงประสิทธิภาพรัฐบาลหรือ Department of Government Efficiency จะปฏิรูปรัฐบาลสหรัฐครั้งใหญ่ในขณะเดียวกันที่น่าสังเกตคือการแต่งตั้งมัสให้ดำรงตำแหน่งหัวหน้าหน่วยงานเกิดขึ้นหลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์จากพรรครีพับลิกันได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ 47 อีกครั้งโดยระวมแล้วทวิตดังกล่าวได้รับความสนใจอย่างมากในอุตสาหกรรมเนื่องจากก่อนหน้านี้มัสเคยสนับสนุน Dogecoin ซึ่งทำให้หน่วยงานรัฐบาลที่ตั้งชื่อตาม Dogecoin ได้รับความสนใจอย่างมาก ราคา Dogecoin พุ่งสูงขึ้นราคาโดพุ่งสูงขึ้น 2%ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา และขณะนี้ซื้อขายอยู่ที่ 0.3788 ดอลลาร์ นอกจากนี้ราคาของ Dogecoin ยังพุ่งอย่างรุนแรงถึง 80%ในสัปดาห์ที่ผ่านมาในเวลาเดียวกันข้อมูลจาก CoinGlass แสดงให้เห็นนะว่าตัวเลขออยของฟิวเจอร์ของเหรียญ Dogecoin พุ่งสูงขึ้น 11%ในวันเดียวจนแตะระดับ 3.02 พันล้านดอลลาร์ ซึ่งเป็นการส่งสัญญาณว่านักลงทุนสนใจ Dogecoin มากขึ้นท่ามกลางตลาดคริปโตที่เป็นขาขึ้นยิ่งไปกว่านั้นผู้เชี่ยวชาญในตลาดคริปโตชื่อดังอย่างอลิมาทิเนสยังได้คาดการณ์ว่าราคา Dogecoin อาจแตะระดับ 4 ดอลลาร์ โดยการคาดการณ์นี้มาจากแนวโน้มในอดีตและโมเมนตัมขาขึ้นในตลาดคริปโตที่กระตุ้นโดยโดนัลด์ทรัมป์และ MUSK ที่มา CoinGape และสยามบล็อกเชน ทางผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาในการแนะนำหรือเชิญชวนให้ลงทุนแต่อย่างใดคริปโตเคอเรนซีและโทเค็นดิจิตัลมีความเสี่ยงสูงท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวนโปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Crypto Shib ขอบคุณค่ะ